สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะคาร่ามามาต้อยแบบปาโทมัสนะคะ เรามาเยี่ยม Opa Oma หรือว่าคุณปู่คุณย่าของคาร่านะคะ ที่รูเบนนาวภาคใต้ของเยอรมันนั่นเองนะคะ พอคาร่ามาถึงเนี่ยนะคะ ดูซิว่า Opa Oma นะคะเขารักหลานสาวมากนะคะ <laughs> เล่นกับหลานสาวตลอดเวลาเลยนะคาร่านี่เป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรชอบเล่นนะคะอยู่ที่บ้านหมาไม่ค่อยเล่นกับคาร่ามั้งนะคะมาที่นี่คาร่ามีความสุขมากและอีกอย่างนึงมีพื้นที่ให้เดินเยอะแล้วก็อุ่นด้วยนะคะ ในบ้านอุ่นมากนะคะ มาดูความน่ารักของสองย่าหลานนะคะว่าสองย่าหลานเนี่ยเขาทำอะไรกันตามไปดูกันเลยค่ะ ขณะที่มามาต้อยอัดคลิปวิดีโอนี้นะคะ Oma เฮกานะ Oma ของคาร่าชื่อเฮกานะคะท่านไม่รู้นะคะว่ามามาต้อยอัดคลิปนะคะ อันนี้คาร่าเป็นคนวาดรูปเองนะคะ Eule นะภาษาดอยภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า Eule ก็คือ นกฮูกนั่นเองนะคะนกฮูกนั่นเองคาร่าวาดรูปแล้วคาร่าบอกว่าให้มามาต้อยวาดได้เหมือนมากๆเลยนะคะคาร่านี่ชอบวาดรูปมากๆนะแล้วคาร่าก็วาดให้ ถือไปให้ Oma เฮกาดูนะคะว่าคาร่าวาดให้หมาม้านะอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆนะอยากหมาม้าต้อยก็อยากวาดให้ Oma แต่คาร่าบอกว่าคาร่าวาดให้ Oma เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นะ Oma เขายังไม่รู้เดี๋ยวคาร่าชี้ให้ Oma ดูว่า Oma Oma มาม่าต้อยอัดคลิปอยู่นะคะ Oma ว่า oh my god อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย